สวัสดีครับทุกคน วันนี้จะพามาดูกระจาบนะครับ อันนี้ก็ผมก็ได้บันทึกไว้นานแล้วนะ ก็เก็บไว้ใน memory card อีกเหมือนกันนะครับ ไม่รู้ว่าได้ลงช่องไหนไปบ้างนะครับ แต่คิดว่ายังไม่ได้ลงนะ ผมถ่ายวันนึงเนี่ย ครึ่งวันอะประมาณครึ่งวันนะครับ ผมก็ไปถ่ายถ่ายหลายมุมนะครับ คือมันสับสนไม่รู้ว่า <laughs> ถ่ายเอาไปลงแล้วหรือยังนะครับ ก็เลยอันนี้มาตัดตัดให้ท่านผู้ชมได้ได้ดูนกกระจาบอีกทีหนึ่งนะครับ เพราะว่าในในช่วงนี้ไม่มีแล้ว เราดูวางไข่ของเขาก็หมดไปแล้วนะครับ เหลือแต่รังล้างๆนะครับผม แต่กระจาบทองก็อาจจะมีบ้างนะครับ กระจาบธรรมดาอย่างเงี้ยไม่ไม่ไม่เหลือแล้วนะครับ อพยพตอนนี้ก็อยู่ชายป่าชาตามป่าต่ำๆป่าพงทำรังนอนนะครับรังนอนไม่ไม่ใช่อย่างนี้นะครับ คือทำเป็นแค่นอนคุ้มแดดคุ้มฝนนะครับผม แล้วก็อยู่ใกล้ๆกับ ทุ่งนาของชาวชาวนานะครับ ใกล้แหล่งอาหารว่างั้นเถอะนะครับ อยู่ทีเป็นเป็นฝูงนะครับผมบางทีครึ่งร้อยเป็นร้อยก็มีนะครับ อันนี้ก็เป็น ภาพเก่านะผมก็ตั้งแต่เดือนนู่นเลยนะครับ รู้สึกจะกระดักกระดาซะมานะครับ ถ่ายเก็บไว้เต็ม memory card หมดนะครับผมวันนี้ก็เลยเอามาตัดให้ท่านผู้ชมได้ดูกัน อันนี้ก็อยู่ในกลุ่มเดียวกับกระจาบทองที่ผมได้บันทึกลงไปเมื่อวานนะครับ ที่ลงคลิปไปเมื่อวานเนาะ นั่นแหละครับผมแล้วก็กระจาบ ทองก็อยู่ข้างๆผมที่ผมนั่งถ่ายอยู่เนี่ยนะ อยู่ในกลุ่มเดียวกันเนี่ยครับผมทำรังให้เจียวเจ้าหมดนะ แน่นครับผมอันนี้ทำรังแน่นหนากว่ากระจาบทองนะครับ เนี่ยแหละครับที่ผมบอกว่าไอ้ชนิดเนี้ยที่มันสานรังสวยที่สุดนะครับ เพลินครับท่านผู้ชมถ้าเราไปนั่งเฝ้าดูหรือว่าไป ไปนั่งเฝ้าถ่ายคลิปเนี่ยนะครับ มันก็เพลินไปอีกอย่างหนึ่งนะครับผม ผมจำไม่ได้ว่าได้ลงคลิปไปหรือยังเนาะต้องประทานอภัยนะครับ หรืออาจจะลงไปในเพจของพรานมังกรไปแล้ว อันนี้ก็ อาจจะลืมนะครับผม หรือยังไม่ได้ลงนะครับ คือมันคล้ายคลึงกันมากเลย ขอบคุณทุกท่านที่ชมคลิปผมตลอดนะครับ ฝากกดติดตามด้วยครับผม สวัสดีครับ เดี๋ยวนะ เนี่ยนะครับกระจาบทองที่ร้องเจ้าเจ้าอยู่ข้างผมนะ มีหลายรังนะครับผม